ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มามื้อนี้เด้อค่ะช่างซ่าสิมา ขาเข้าเป้าขึ้นนะคะ กางเกงวันนี้คือขาเข้าเป้าขึ้นค่ะ ช่างซ่าจะมาแนะแนวคร่าวๆแล้วก็นึกตามนะคะ เพราะว่าช่างซ่าไม่ได้ตัดต่อค่ะ ก็คือว่าอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าขาเนี่ย10 นิ้วนะคะ แต่ต้องการวงแคบได้แค่8 นิ้วค่ะ จาก10เป็น8ก็ต้องเอาออก2 นิ้วนะคะ พอ2 นิ้วแล้วก็เราก็จะไล่มาเอาเป้าเข้าขึ้นด้วยข้างละนิ้วนะคะ ก็เป็น2 นิ้วเนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้นิ้วหนึ่งฝั่งนี้นิ้วหนึ่งนะคะ แล้วเสร็จแล้วเรายึดหลักอันนี้นิ้วหนึ่งอันนี้2 นิ้วแล้วคะ แล้วเราก็วัดเฉลียงเฉลียงมาหานิ้วหนึ่งอ่ะเหมือนคล้ายๆกับตีเฉลียงขึ้นตรงมาหานิ้วหนึ่งอะค่ะเขาก็จะเป็นส่วนนี้จะลึกแล้วก็ซอยมาช่วงนี้จะนิ้วครึ่งอะค่ะ ก็เลยซอยมาอันนี้นิ้วหนึ่งคือตั้งหลักไว้เลยนะคะ อันนี้นิ้วหนึ่งอันนี้2 นิ้ว พอ2 นิ้วแล้วเราดิ่งมาหากันเลยค่ะ มันก็จะเป็นเฉลียงอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะความยาวได้แต่ว่าปลายขาใหญ่ไป ช่างซ่าเอาเข้าจาก10 นิ้วให้เป็น8 นิ้วเป้า ข้างละนิ้วก็คือข้างหน้า15ข้างหลัง10ก็ลดตามส่วนนะคะ เนี่ยตามความหุ่นของลูกค้านี่ค่ะ จะสอนวิธีขาเข้าเป้าขึ้นให้ดูนะคะ มา come on baby ขอ lifestyle by somsa แชร์เดียวมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ Come on baby บึ๊บนี่บึ๊บเนี่ยค่ะ อันนี้2 นิ้วนะคะ2 นิ้วแล้วก็จะดิ่งมาหานิ้วหนึ่งนะคะ เพราะขาเขาใหญ่ไป วางผ้าเฉยๆนะคะ อย่าดึงอันนี้จะขออนุญาตตัดเลยนะคะ ตัดเลย ค่ะ เพราะว่าเราจะรู้ว่าเส้นนี้มันเท่ากันไหม ตัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปโค้งริม นำไปโค้งริม นี่ค่ะ แล้วเราก็มาดูว่าเส้นเนี้ยให้ตรงกันนะคะ เส้นสะท้อนแสง มาร์กเลยค่ะ เราจะทำให้เส้นสะท้อนแสง เท่ากันนะคะ เนี่ยค่ะ เป้าขึ้นด้วยนะคะ ข้างละนิ้ว นะคะ ข้างนี้เช่นกันค่ะ เราจะเอาออกนะคะ เพราะเราจะดูว่า เราจะให้เส้นอันนี้ตรงกันค่ะ เส้นที่เราตัดเนี่ย เนี่ยค่ะ เส้นนี้ต้องตรงกันนะคะ โน้ตไว้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ วางผ้าให้เท่ากันแล้วก็ เย็บมาค่ะ เราจะไม่ดึงผ้านะคะ วางผ้าให้เรียบๆตามเดิมของเขาค่ะ วางผ้าเรียบๆ เนี่ยค่ะ ปลดตัวนี้อ นะคะ แล้วเราก็แยกค่ะแยกรอยต่อเราจะไม่ตัดอันไหนที่ว่ามันไม่เยอะเราจะไม่ตัดนะคะแต่ปลายขาเยอะเราจะตัดปลายขาค่ะ เราก็เลาะออก แยกตะเข็บนะคะให้เป็นตะเข็บรอยแยก แยกตะเข็บออกค่ะ เหมือนว่าเราจะเอาข้างหนึ่งเยอะกว่า ดูว่าให้มันเท่ากันนะคะตะเข็บ พอเท่ากันเสร็จแล้วเราก็กลับมานะคะ กลับผ้า เราเอาเนื้อส่วนเป้าขึ้นไปอยู่ที่ นิ้วแล้วนะคะ เนี่ยค่ะให้ อันนี้ตรงกันนะคะเนี่ย ค่ะที่เราโน้ตไว้เพื่อต้องการให้เส้นนี้ตรงกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เนี่ยค่ะเราที่เราเอาเนื้อเป้าขึ้นด้วยเนี่ยเราให้มัน อันนี้กันค่ะพอดีกันแล้วเราก็เย็บปิดในลักษณะ ตะเข็บแบนนะคะ กางเป้าขึ้นค่ะ ตามรอยตะเข็บคู่เดิมของเขาเลยนะคะตะเข็บเป้าเดิมเขาเย็บยังไงเราก็เย็บตามอะค่ะ เย็บตามตะเข็บเดิมเลยนะคะ ตามตะเข็บเดิมเลย ตามตะเข็บเดิมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อเป้าเข้าด้วยนะคะ ไม่ใช่เอาแต่ขาเข้านะคะ เคสเนี้ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ วิ่งตามรอยของเขาเลยนะคะ ข้างนี้มองเห็นไหมคะ มันมืด เนี่ยค่ะ อันนี้ตรงฝั่งซิป คือตะเข็บเขาวิ่งยังไงมาจากข้างหลังเราก็วิ่งตามอะค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราเอาซ้ายขวาเข้าเสมอกันแล้วนะคะ แล้วเราก็ตัดขี้ดงขี้ด้ายให้ลูกค้าค่ะ เนี่ยค่ะ คือเป้าขึ้นด้วยนะคะ เคสนี้เป้าขึ้นด้วยข้างละนิ้วค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ย้ำเป้าให้เข้าถี่ๆนะคะ แล้วก็เราก็จะมาดู ที่เราโพ้งริมนะคะ เดี๋ยวช่างซ่าจะไปโพ้งริมให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ช่างซ่าจะไปโพ้งริม เนี่ยค่ะ โค้งริมที่เราตัดเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ กลับออกมานะคะ แล้วไปวัดดูเราเอาเข้าข้างละ2นิ้วเหลืออยู่8นิ้วของเราไหม ก็เช็คดูค่ะ นี่คือเอาขาเข้าทั้งตัวนะคะ แล้วเราก็มาเย็บขาคืนนี่ไงคะที่เราเลาะออกมาค่ะ lifestyle by somsa แชร์เดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บขาคืนนะคะ เย็บตามรอยเดิมเลยนะคะ ความยาวเท่าเดิม เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะปุ๊บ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 นี่ ตะเข็บแบนด้วยนะคะ ตะเข็บคือแบนนะคะ เวลารีดจะสวย อย่าคือ original ของเขาเย็บยังไงเราก็ ทำตามรอยเดิมของเขาอะค่ะ เขาแบนมาเราก็ต้องแบนนะคะ คือทำเหมือนของเดิมอะที่เราแกะออกมา เนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ ขาเข้าเป้าขึ้น คลิปนี้ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ไปเช็คดูได้ตามจำนวนที่เราต้องการไหม ที่เราตัดผ้าก่อนหน้านั้นไหมเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตะเข็บขอให้แบนนะคะ ตะเข็บ ให้แบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกันค่ะซ้ายขวา ก่อน ส่งงานก็ไปเช็คอะค่ะว่าเราเอาออก2นิ้วตามต้องการไหม แล้วเราก็ได้วงที่เราต้องการไหม ในลักษณะ8นิ้วอะที่เหลือนะคะ ง่ายๆนะคะ อันนี้คือขาเข้าเป้าขึ้นนะคะ ขาก็ยาน โอ้ยเป้าก็ยาน ขาก็ใหญ่อะค่ะ ขาก็ยาน เป้าก็เนี่ย ค่ะ แล้วเราก็ไปรีดลงให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหม เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ เป้าขึ้น ตัวนี้นะคะก็จะได้เป้าขึ้น เป้าขึ้น ปลายขาเล็กลง อันนี้โฟกัสอย่าเย็บเบี้ยวนะคะ ให้ตรงกันนะคะ ให้ตรงกันนะคะ ไอ ผ้าสะท้อนแสงนะคะ เวลาเย็บอ่ะ ให้ตรงกันนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ ไอเดียเล็กๆน้อยๆทริคเล็กๆน้อยๆอยากให้เพื่อนรู้เพื่อนเห็นนะคะ ว่าช่างซ่าทำยังไงให้ลูกค้า แล้วก็ จะเป็นไอเดียและแนวทางของลูกค้าต่อไปค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you ได้แบ่งปัน See you next time See you next clip นะคะ Love you love my friend ค่ะ